สวัสดีพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครูเบิ้มครูบ้านนอกครับ สวัสดีวันนี้คืนวันอังคารครับ วันอังคารนะครับ วันนี้ครูเบิ้มก็ กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ออกมาดูน้ำที่บริเวณใกล้ๆโรงเรียนนี่แหละครับ เป็นฝายน้ำล้นนะครับ พอดีน้ำมันลดครับ น้ำลดแต่ก็ยังมีน้ำไหลให้ครูเบิ้มได้ตกอ้าวอันนี้2แต้มแรกนะครับ ของครูเบิ้มนะครับ ตัวใหญ่กับตัวเล็กวันนี้ครูเต้ยยืนตกอยู่กลางน้ำเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้ ท้องฟ้าสวยมากครับ พระจันทร์ครึ่งดวงแต่สว่างมากนะครับ วันนี้ว่ามาดูนะครับว่าครูเบิ้มจะได้ปลากดกลับบ้านกี่ตัวนะครับ อันนี้เป็นปลากดน้ำขุ่นนะครับ ตัวก็เลยจะเหลืองๆสวยงามครับผม แต้มที่2ของ ครูเบิ้มมาแล้วครับ มาติดๆเมื่อกี้ครูเต้ยก็ได้ไป1ตัวนะครับ อันนี้ครูเบิ้มก็ได้มาอีก1ตัวเนี่ยกัดตรงนี้เลยนะครับ โอ้โหสีสวยครับ ปลากดไซส์นี้กำลังสวยเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวปลดเบ็ดเดี๋ยวลุยต่อเดี๋ยวจะลองใช้ เหยื่อตัวเก่าดูนะครับว่ามันจะได้กี่ครั้งนะครับ โอเค ยาวไปเลยครับ ทีนี้ก็มาดูผลงานของครูเต้ยนะครับ อันนี้ผลงานของครูเบิ้มนะครับ ยังไม่ได้ปลดเบ็ดเลยครับครูเต้ยก็เอาขึ้นมาอีกครับ มาดูของครูเต้ยครับ1 2 3แมวปลาขะแยงน้อย ลูกปลากดนะครับ โอ้ย ครูเต้ยได้2ตัวแล้วครับ ตัวน้อย นะครับ โอเค เดี๋ยวปลดเบ็ดก่อนครับ ผลงานของครูเต้ยครับ โอ้โห ตัวนี้ไซส์ใหญ่เลยครับครูเต้ยก็จะตกเบ็ดมาได้ก็แบบแปลกๆเงี้ยครับ เกี่ยวหางเกี่ยวตัวเกี่ยวอะไรมาเงี้ยไม่เกี่ยวปากนะครับ ตัวนี้ตัวใหญ่มากเลยครับ ตอนนี้เราเปลี่ยนหมายแล้วนะครับ เราเปลี่ยนมาอีกหมายหนึ่งโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห แต่ติดหางครับผม เดี๋ยวปลดครับปลดครับปลด ตัวใหญ่เลยนะฮะไม่ใช่ตัวเล็กๆนะเนี่ย เรียบร้อยครับ เกาะหางนะฮะเกาะหาง ตอนนี้ครูเบิ้มก็เปลี่ยนตัวเป็นตากล้องเต็มตัวเลยนะครับ ให้ครูเต้ยใส่เลยตอนนี้ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ ผมชอบดูเวลาครูเต้ยตกตรงนี้มันมีทุ่นเรืองแสงเป็นสีเขียวอ่ะ เวลาที่มันได้ปลาแล้วมันจะสั่นๆดิ้ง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  สวยดีนะครับตอนนี้ก็เราก็สะสมแต้มไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูเต้ยก็ยังคงทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับโอ้ตัวนี้สวยมากเลยครับ เหลืองเอ้อเฮ้อเลยครับโอ้โห โอเคครับอีกหนึ่งแต้มของคุณครูเต้ยนะครับแล้วก็มาดูผลงานโอ้โหวันนี้ มีตัวใหญ่ๆเลยครับวันนี้ เบิ่มๆเลยครับมีตัวบิ๊กเบิ่มเลยครับตัวนี้ก็ใหญ่ครับ ก็เป็นผลงาน นะครับของ ค่ำคืนนี้นะครับปลากดเหลืองนะครับ ผลงานเด็ดอีกของครูเต้ยอีกหนึ่งตัวครับ เปลี่ยนหมากเม็ดนี่ ได้เอาแล้วครับครูเต้ยครับ ตอนนี้ดึงสนุกมือมากเลยครับนี่ สุดยอดมากครับเอาลุยต่อครับ เหยื่อเราเยอะวันนี้เสบียงก็เยอะครับ เสบียงมิตรน้ำพี่น้องเอาลุยต่อครับ มาอีกแล้วครับหนึ่งแต้มสวยๆของคุณเตยครับ นี่ถ่ายให้เห็นเลย คือต้องบอกว่าน้ำยุคเราตกปลาน้ำตื้นนะครับ เราอะ ตกปลาน้ำตื้นเวลาที่เราดึงเวลาปลากินเบ็ดนะครับเราจะดึงแรงมากตะกั่วกับสิลอยใส่หัวกันนะครับ ตลกแห้ง แล้วกับกลางคืนก็มองไม่เห็นนะครับว่าตะกั่วมันลอยขึ้นมายังไงใครดึงตอนไหนไม่มีใครรู้นะ มันก็จะลอยขึ้นมาเพราะว่าน้ำมันตื้นนะครับ คือได้ยินเสียงน้ำแรงๆก็จริงแต่มันน้ำข้างล่างมันจะตื้นมากนะครับ ผมจะให้ดูเหยื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับหลายคนชอบถามมาก นี่ปลาเรานะครับให้ดูเรื่อยๆนะครับ ถือว่าปลาไซส์สวยนะครับตัวใหญ่อยู่นะครับ เนี่ยของครูเบิ้มเมื่อกี้ดึงไม่ติด มันอมเหยื่อไว้พี่น้องสูญหลาย มันบอลากจากเถื่อ เอาเดี๋ยว เอาต่อครับ ผ่านไปอีกไม่ถึง30วินาทีครับคุณเต้ย ได้มาอีกแล้วหนึ่งตัวนี่ตัวใหม่เลยพี่น้อง ประมาณตัวเก่านะครับ ตอนนี้ครูเบิ้มก็ถ่ายวิดีโอมือหนึ่ง นี่ครับ ตอนนี้เบ็ดกุ้งมากินด้วยกันครับ แล้วรอรุ่นเบิ้งครับ โอเค เดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวสิว่าเขาสุนิจัดฉากบ่ ก็จะได้ปลาตัวเก่าบ่ใส่เบิ้งไปเรื่อยนะครับ บ่เคยตัวพอใดเด้อนะครับ เอาเรื่อยๆครับผม เนี่ยของเด็ดอยู่เนี่ยครับของเด็ดอยู่นี่อยู่ที่เหยื่อเรานะครับ เอาเดี๋ยวตกเบ็ดต่อครับผม โอ้ยผ่านไป1 นาทีไม่ถึงนาทีเลยครับกำลังนั่งคุยกันอยู่เลยครับ ไซส์นี้ใหญ่มากครับคุณเต้ยครับ อีกหนึ่งแต้มของคุณเต้ยครูเบิ้มกำลังคุยกันเรื่องงานอยู่นะครับตกปลาไปด้วยคุยกันเรื่องงานไปด้วยนะครับตอนนี้ เป็นการ PLC กัน2คนนะครับ <laughs> โอเคสวยงามครูเบิ้มกำลังเปลี่ยนเหยื่อ คุณเต้ยได้ขึ้นมาแล้ว ครูเบิ้มเป็นสายเมาส์มอยนะแต่คุณเต้ยเป็นสายที่แบบ สายดึงนะครับสายดึง เอาอีกหนึ่งแต้มครับเอา คอยดูนะครับคือเราอะ คืออยากตั้งกล้องให้เห็นเวลาที่ตกปลาเราก็ไม่ได้ห่วงสูตรห่วงอะไรนะครับ แต่กลางคืนมันตั้งกล้องไม่ได้เนาะมันมืดถ้าเป็นกลางวันเราจะเอาขากล้องไปด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าไม่ลืมจะตั้งให้เห็นว่า มันตกสนุกยังไงนะครับนี่คือทำให้เหตุผลที่พวกเราสองคนเนี่ย ไม่อยากอยู่นิ่งเลยครับช่วงนี้เวลาน้ำเยอะๆเนี่ยต้องมาออกมาได้ไม่ได้ก็ออกขอแค่ออกมาก่อนเนาะ สวยครับโอเค30 วินาทีผ่านไปครับคุณเต้ย ได้มาอีกแล้วครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับไม่ได้โกหกเลยนะครับ แสดงว่าปลาตอนนี้กำลังเข้าครับ โอเคครับกำลังเข้า ครูเบิ้มกำลังดูลายของ จากสำนักงานเขตส่งมาเรื่องอบรมอยู่นะครับก็เลยยังไม่ได้เอาเบ็ดลงสักทีโอเคเดี๋ยวตกแล้วครับตอนนี้ขอทิ้งงานก่อนครับ ดึกแล้วครับ มาดูความแสบของปลาตัวนี้ของครูเบิ้มนะครับ อมเหยื่อไว้ครับแต่บลากนะ กระตุกครั้งเดียวแต่เขาไม่ลากนะครับเขาก็อมไว้ ครูเบิ้มก็คิดว่า มันไปแล้วละ เรียบร้อยแล้วมันคงจะไม่อยู่แล้วก็เลยดึงเบ็ดขึ้นมาซื่อๆ สรุปแล้ว ติดขึ้นมาด้วยครับหนึ่งตัว โอเคครับสวยงามเลยครับเดี๋ยวลุยต่อครับ ของคุณเต้ยครับอีกหนึ่งแต้มครับเมื่อกี้ ของครูเบิ้มนี่เหยื่อยังอยู่นี่เลยเมื่อกี้เนี่ยได้มายังไม่ได้เอาลงเลยของคุณเต้ยได้มาอีกหนึ่งแต้มแล้วครับ กระเด็นครับ กระเด็นของกองนี่พี่น้องเบื้องป่าเด้อ นะครับ เราไม่ได้เลี้ยงไว้นะครับ เรามาเอาของปลาธรรมชาติจริงๆนะครับ เอาโอเคยาวไปครับพี่น้องครับ มาดูอีกหนึ่งแต้มสวยๆครับ อันนี้ปล่อยให้ลากเลยนะครับ ปล่อยให้ลากเลย ปล่อยให้ลากนะครับแล้วก็สิเบิ้งว่า มันสิลากตัวใหญ่ส่ำใดนะครับแต่ก็ตัวใหญ่อีหลีครับ บางครั้งก็ เราได้เรียนรู้การตกเบ็ดนะครับว่าปลาตัวใหญ่จะลากลักษณะยังไงตัวเล็กกินยังไงนะครับอันนี้คือการเรียนรู้ วิธีการตกเบ็ดของครูเบิ้มนะครับ ซึ่งเป็นมือสมัครเล่นนะครับ นี่อีกหนึ่งแต้มครับ เป็นการตกปลาที่ชิลมากนะครับนั่งเหยียดขาตกปลาบนฝั่ง ผมจะให้ดูปลา นี่ ให้ดูปลาครับ เนี่ยครับก็ได้เรื่อยๆครับ ต่อเนื่องเลยครับโอเคไซส์นี้ ลุยต่อครับ ว้าวว้าวว้าวเลยครับไซส์นี้ของคุณเต้ยครับ หลังจากที่ต่างคนต่างดึงหลุดนะครับเมื่อกี้ แต่นี้แก้ตัวครับแก้ตัวได้สำเร็จครับไซส์นี้โอ้โหใหญ่มากนะครับ ใหญ่หลีเลยครับพี่น้อง ใส่กำลังงามเลยคู่ผมกำลังใส่เบ็ดกำลังใส่เหยื่ออยู่ นะครับ เดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับสุดยอดมากเลยครับ โอเคลุยต่อครับ มาแล้วครับอีกหนึ่งแต้มครับ เมื่อกี้ครูเต้ยได้ตัวใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยวครูเบิ้มก็ตามมาตัวไซส์ขนาดกลางนะครับ ไซส์นี้ กำลังงามเลยครับ ขออภัยนะครับ เวลาพากย์จะมีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอีสานนะครับ เพราะครูเบิ้มเป็นคนอีสานนะครับ เวลาเว้าสิตกลาวจักหน่อยหนึ่งครูเต้ยขึ้นมาอีกแล้ว ครูเต้ยขึ้นมาอีกแล้วครับ ดูโหนี่จะให้ถ่ายคู่กันเลย เอาไว้ทำปกคลิปเลยครับ นี่เลยครับ เนี่ยเรียกว่ามาแพ็คคู่ครับ เอา ครูเต้ยฝากปลดแน่แป๊บนึง โอเคนะครับเดี๋ยวฝากครูเต้ยปลดเบ็ดให้นะครับ ว่ามือหนึ่งถ่ายคลิปอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ thank you very much โอเคครับ ลุยต่อครับ ผมถามพี่น้องเนี่ยถ้าเป็นยังซี่เนี่ย เจ้าสิง่วงนอนบ่ บ่ง่วง ถ้าปลาบ่กินนี่ อยากสินอนมองนี่ละ <laughs> โอเค ลุยต่อครับผม โอ้ นี่ครับ สองตัวครับ มาพร้อมกันอีกแล้ว ของกูเตยนี่ ตลอดเลย ของกูเตยนะชอบติดโต นี่แหละครับนะ เดี๋ยวฝากกูเตยปลดเลยนะครับสองตัวเลยนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจับปลาสองมือนะครับ ของแท้ นี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยครับ มีความปลดยาก ตะขอดีแฮงนะครับ ตะขอจินดามณีต้องเข้าแล้วนะครับ เอาไม่ใช่นะครับ จินดามณีต้องเข้าแล้วเดินครูเต้ยดูครูเต้ยปลดอันนี้นะครับ มันติดโตมันเนี่ยเรียบร้อย โอเค เอาลุยครับ ของครูเต้ยมาอีกแล้วครับ ครูเบิ้มยังใส่เหยื่ออยู่เลย เนี่ยครับครูเต้ยดึงขึ้นมาอีกแล้ว ยังไม่ถึง 20 วินาทีเลย อันนี้คือเรื่องจริงนะครับอยากตั้งกล้องให้เห็นเนาะ ตอนนี้คิดถึงครูตุ้ยมากเลยครับ ถ้าครูตุ้ยดูคลิปนี้อยู่เนี่ย บอกเลยว่าเสียใจด้วยนะครับ ชวนมาแล้วครูตุ้ยไม่ว่างนะครับ <laughs> ครูตุ้ยว่าขอเป็นมื้ออื่น เอ้ามื้ออื่นกับมื้ออื่น แต่เราก็ไม่รู้นะว่าพรุ่งนี้ว่าปาล์มจะกินหรือเปล่า <laughs> นะครับ โอเคลุยต่อครับ เอาละครับ เก็บมาได้อีกหนึ่งตัวครับ นี่เหยื่อนี้ เหยื่อตัวนี้ใช้มาสองตัวแล้วนะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับนี่ เดี๋ยวจะลองใช้เหยื่อตัวเดิมอีก ว่ามันจะกินอีกไหม อันนี้ใช้มาสองครั้งแล้วนะครับ นี่ดูโอ้โหปลา โอ้สิเต็มคุแล้วครับ อ้าวเดี๋ยวลองปรับเหยื่อตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง ว่ามันจะกินอีกไหมนะครับ
I have these lucid dreams where I get.